หมู่บ้านร้างกลางป่าอาจไม่ได้ร้างเพราะกาลเวลา แต่เพราะบางสิ่งใต้รากไม้กำลังรอใครสักคนไปปลุกมัน ChatGPT said ใต้ต้นโพใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุมลานวัดเล็กๆ ในหมู่บ้านชนบทนั้นไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันมีอายุเท่าไรบางคนบอกว่ามันถูกปลูกตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษรุ่นแรกๆที่มาตั้งถิ่นฐานบางคนเล่าว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้ถูกปลูกโดยคนหากแต่เกิดขึ้นเองจากเมล็ดที่นกนำมาทิ้งไว้สิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันก็คือต้นโพนี้มีอายุเกินร้อยปีแน่นอน และมันก็เป็นเสมือนหัวใจของหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างเคารพและหวาดกลัวไปพร้อมๆกัน เพราะมีตำนานเล่าต่อกันมาว่าใต้รากโพนั้นมีของบางอย่างถูกฝังไว้ของที่ใครก็ตามห้ามแตะต้องไม่อย่างนั้นจะเกิดเคราะห์ร้าย แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าของนั้นคืออะไรทุกครั้งที่เด็กๆแอบวิ่งเล่นใกล้ๆรากไม้ที่โผล่พ้นดินมักจะถูกผู้ใหญ่ดุและรีบเรียกกลับเข้าไปในบ้านราวกับไม่อยากให้ใครเข้าใกล้จุดนั้นเกินไป คืนหนึ่งมีลมแรงพัดเข้ามาฝนโปรยลงบนใบโพธิ์เสียงดังซู่ซ่าจู่ๆก็มีสายฟ้าฟาดลงไม่ไกลจากลานวัดทำให้ดินบริเวณรากหนึ่งแตกออกเผยให้เห็นช่องเล็กๆคล้ายโพรงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างตื่นตกใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้รอจนรุ่งเช้าผู้ใหญ่บ้านกับพระในวัดจึงไปตรวจสอบแต่สิ่งที่พบกลับทำให้ทุกคนถึงกับยืนตัวแข็งภายในโพรงนั้นมีแสงวาบออกมาเบาๆคล้ายแสงเทียนแต่เมื่อมองลึกเข้าไปกลับเห็นเป็นวัตถุสีดำมันวาวรูปร่างประหลาดไม่เหมือนหินไม่เหมือนโลหะและยิ่งน่าขนลุกกว่านั้นคือมีเสียงคล้ายคนกระซิบดังออกมาพร้อมสายลมทุกคนมองหน้ากันไม่มีใครเอื้อมมือแตะต้องเพราะเกรงว่ามันคือของต้องห้ามตามที่บรรพบุรุษเคยเตือนเอาไว้ ChatGPT said ภายในโพรงนั้นมีแสงวาบออกมาเบาๆคล้ายแสงเทียนแต่เมื่อทุกสายตาจ้องลึกเข้าไปกลับเห็นเป็นวัตถุสีดำมันวาวรูปร่างบิดเบี้ยวคล้ายจะเป็นรูปเครื่องรางบางอย่างแต่ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันทำจากอะไร ยิ่งพิจารณานานเท่าไหร่ก็เหมือนกับว่ามันกำลังขยับเบาๆเองตามจังหวะลมหายใจของใครบางคน เสียงกระซิบที่ดังออกมาพร้อมสายลมเริ่มชัดเจนขึ้นราวกับมีคนพูดอยู่ตรงข้างหูแม้ทุกคนจะยืนห่างจากโพรงนั้นหลายก้าวก็ตามบางประโยคฟังไม่ออกแต่บางคำก็ชัดเจนราวกับสะกดให้หัวใจหยุดเต้นคำว่าห้ามแตะ ห้ามปลุก ดังก้องวนซ้ำในหัวชาวบ้านหลายคน พระเถระผู้มีอายุที่สุดในวัดยกมือห้ามทุกคนไม่ให้เข้าใกล้ก่อนเอ่ยเสียงเคร่งขรึมว่า นี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษพยายามปกปิดไว้อย่ามีใครอวดดีคิดจะขุดมันขึ้นมาแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านที่ไม่เชื่อเขามองว่านี่อาจเป็นสมบัติโบราณที่มีค่ามหาศาลและหากได้ครอบครองชีวิตของเขาคงเปลี่ยนไปตลอดกาลคืนนั้นเองเขาจึงแอบกลับมาที่ต้นโพพร้อมกับพลั่วและตะเกียงน้ำมันความมืดเงียบของกลางคืนทำให้ทุกฝีเท้าและเสียงลมหายใจของเขาดังก้องไปทั่วลานดินถูกขุดทีละช้อนช้อนรากไม้เก่าแก่ถูกตัดขาดทีละเส้นเสียงกระซิบที่เคยเบาหวิวกลับดังขึ้นจนเหมือนอยู่รอบตัวเขาแต่แทนที่จะหยุดมือชายหนุ่มกลับเร่งแรงขึ้นหัวใจเต้นแรงทั้งเพราะความโลภและความหวาดหวั่นที่ไม่อาจอธิบายได้เขาขุดลึกลงไปเรื่อยๆจนพลั่วกระทบกับสิ่งแข็งๆเสียงดังกึกก้องสะท้อนในโพรงมืดนั้นหยดเหงื่อไหลอาบขมับทันทีที่เขารู้ว่าตัวเองแตะเข้ากับวัตถุต้องห้ามที่ผู้เฒ่าเตือนเอาไว้ชายหนุ่มจุดตะเกียงยกขึ้นส่องและสิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้เลือดในกายเย็นวาบ มันคือกล่องไม้เก่าแก่สีดำสนิทสลักด้วยอักขระประหลาดที่ไม่เคยเห็นในตำราใดๆ รอบๆกล่องมีคราบสีแดงคล้ำเหมือนเลือดแห้งเกาะติดราวกับถูกผนึกไว้ด้วยพิธีกรรมบางอย่างเสียงกระซิบที่ดังอยู่ก่อนหน้านี้กลับชัดเจนจนฟังออกทุกคำเจ้า อย่า ปลด มือของเขาสั่นแต่สายตากลับส่องประกายความอยากรู้อยากอยากเห็นผสมความโลภเขาใช้ปลายมีดเล็กๆ งัดฝากล่องขึ้นทีละน้อยทันใดนั้นกลิ่นเหม็นสาบคล้ายซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยก็พุ่งออกมาลมรอบกายพลันพัดแรงทั้งๆที่ท้องฟ้านิ่งสนิท ภายในกล่องมีเพียงวัตถุชิ้นหนึ่งขนาดเท่ากำปั้นทำจากหินดำแต่เมื่อมองนานๆจะเห็นเหมือนเส้นเลือดสีแดงพาดผ่านทั่วพื้นผิว และเส้นเลือดเหล่านั้นกลับเต้นตุบๆเหมือนมีชีวิตอยู่จริง เสียงกระซิบแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแผ่วเบาราวกับมีผู้คนนับร้อยกำลังร่ำไห้ในความมืดชายหนุ่มกุมหินนั้นไว้ในมือหัวใจเขาเต้นถี่จนแทบขาดลมหายใจ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าพลังบางอย่างกำลังไหลเข้าสู่ร่างกายความมืดเริ่มปกคลุมสายตาโลกทั้งใบราวกับสั่นสะเทือน ChatGPT said ทันทีที่ชายหนุ่มกำหินสีดำไว้ในมือความรู้สึกเย็นเฉียบก็ไหลผ่านไปทั่วร่างกายเหมือนน้ำแข็งกัดกินจากภายในเขารีบปิดกล่องไม้แล้วอุ้มมันแนบอกวิ่งกลับบ้านในความมืดโดยไม่สนใจเสียงกระซิบที่ตามหลังมา บ้านของเขาตั้งอยู่นอกหมู่บ้านไกลจากวัดพอสมควรเมื่อมาถึงเขาจุดตะเกียงตั้งกล่องไม้ไว้กลางห้อง และนั่งจ้องมันด้วยลมหายใจหอบถี่ความโลภในใจบอกให้เขาเปิดมันอีกครั้งแต่ความกลัวก็รั้งมือเอาไว้เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังอยู่ตรงข้างหู เจ้าคือผู้ถูกเลือก เจ้าต้องปลดผนึก ดวงตาของเขาเริ่มพร่าเลือนภาพเงาดำสูงใหญ่ปรากฏบนฝาผนังแม้ในห้องจะมีเพียงแสงจากตะเกียงเล็กๆก็ตามเงานั้นขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆพร้อมเสียงหัวเราะต่ำๆที่ดังสะท้อนเหมือนมาจากใต้ดิน เขาสะดุ้งเฮือกรีบเอาผ้าขาวพันหินดำไว้แน่นแล้วซ่อนมันใต้เตียงหวังว่าพรุ่งนี้จะนำไปโยนทิ้งแม่น้ำแต่คืนนั้นเองกลับเป็นคืนที่เขานอนไม่ได้เสียงฝีเท้าดังอยู่รอบบ้านเหมือนมีใครหลายคนเดินวนไปมาทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเสียงเคาะประตูดังขึ้นเกาะ เกาะ เกาะ เขาไม่กล้าเปิดแต่เสียงนั้นไม่หยุดเคาะซ้ำแรงขึ้นเรื่อยๆจนไม้ประตูสั่นสะเทือนแล้วทันใดนั้นเสียงผู้หญิงแผ่วเบาก็ดังลอดเข้ามา คืนมันมา ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ชายหนุ่มนั่งตัวสั่นเหงื่อท่วมความมืดในห้องราวกับกดทับจนหายใจไม่ออกเขาเอามือกุมหูปิดตาแน่นแต่เสียงร่ำไห้นับสิบนับร้อยดังประสานกันเต็มไปหมดราวกับทั้งหมู่บ้านกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากเขาเอง ChatGPT said รุ่งเช้าแสงแดดแรกส่องลอดเข้ามาในบ้านแต่แทนที่จะรู้สึกอบอุ่นชายหนุ่มกลับรู้สึกหนาวสะท้านยิ่งกว่าเดิมร่างกายซูบซีดเหมือนคนไม่ได้หลับมาหลายวันเขาส่องกระจกแล้วพบว่าดวงตาของตัวเองมีเส้นเลือดสีแดงเข้มแตกกระจายทั่วตาขาวราวกับกำลังถูกบางสิ่งกัดกินจากภายใน ชาวบ้านบางคนเดินผ่านหน้าบ้านเห็นเขานั่งเหม่ออยู่ริมหน้าต่างใบหน้าซีดขาวเหมือนไร้ชีวิตต่างเริ่มกระซิบกันว่าเมื่อคืนมีเสียงแปลกๆดังมาจากบ้านหลังนี้บ้างก็ว่ามีเงาคนเดินวนรอบบ้านทั้งคืนทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย ผู้ใหญ่บ้านกับพระในวัดตัดสินใจมาเยี่ยมเพื่อสอบถามแต่พอเข้ามาในบ้านทุกคนก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศอึดอัดเย็นเยียบเหมือนมีใครสักคนกำลังมองอยู่จากความมืดใต้เตียงพระรูปหนึ่งก้าวเข้าไปไม่กี่ก้าวก็ต้องชะงักเพราะได้ยินเสียงกระซิบตรงข้างหูชัดเจนอย่าเปิด อย่าปลุก ชายหนุ่มรีบลุกขึ้นปกป้องเตียงไว้เขาตะโกนเสียงสั่น ไม่มีอะไรทั้งนั้น ท่านอย่ามายุ่ง แต่แล้วกล่องไม้ก็เลื่อนออกมาจากใต้เตียงเองต่อหน้าทุกคนฝากล่องค่อยๆแง้มออกทีละน้อยทั้งที่ไม่มีใครแตะต้องลมแรงวูบหนึ่งพัดเข้ามาในห้องแม้หน้าต่างจะปิดสนิทและในเสี้ยววินาทีนั้นเสียงกรีดร้องนับร้อยก็ดังก้องสะท้อนทั่วบ้านรุนแรงจนชาวบ้านหลายคนต้องรีบวิ่งหนีออกไป พระเถระผู้เฒ่าหน้าซีดเผือดรีบสวดมนต์บทเก่าแก่พร้อมโรยน้ำมนต์รอบๆกล่องเสียงกรีดร้องค่อยๆเบาลงแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นในกล่องกลับทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นหินสีดำที่เมื่อคืนยังเท่าพระเถระก้าวไปข้างหน้าแม้เสียงสวดมนต์ยังดังต่อเนื่องแต่แววตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความกังวลท่านมองชายหนุ่มที่นอนคุกเข่าพร้อมเลือดไหลอาบใบหน้าร่างกายสั่นเทิ้มเหมือนถูกพลังบางอย่างบีบคั้นจากภายในเจ้าถูกครอบงำแล้วพระเถระกล่าวเสียงหนักแน่นถ้ายังดื้อดึงมันจะไม่ใช่แค่เจ้าแต่ทั้งหมู่บ้านจะพินาศไปด้วยทันใดนั้นชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นดวงตาที่เคยแดงเพียงเล็กน้อยกลับกลายเป็นสีดำสนิททั้งเบ้าตาเหมือนไม่เหลือความเป็นมนุษย์เขาหัวเราะเสียงต่ำก้องสะท้อนรอบห้องเหมือนมาจากหลายปากพร้อมกันมันไม่ใช่การครอบงำแต่มันคือพลังที่แท้จริงพวกเจ้าโง่เขลาที่กลัวสิ่งนี้มาตลอดแต่ข้าจะเป็นผู้ปลดปล่อย เขาผลักพระเถระจนล้มลงกล่องไม้เปิดออกจนสุดหินสีดำก้อนนั้นส่องแสงแดงสว่างวาบไปทั้งห้องเส้นเลือดบนหินขยายใหญ่เหมือนรากไม้แตกแขนงและคืบคลานออกมานอกกล่องเลื้อยไปตามพื้นดินเหมือนมีชีวิตชาวบ้านที่ยังอยู่แถวนั้นพากันกรีดร้องวิ่งหนีออกไปเสียงหมาเห่าหอนทั่วหมู่บ้านดังขึ้นพร้อมกันราวกับรู้ชะตากรรมพระหนุ่มสองรูปพยายามเข้ามาช่วยพระเถระแต่ทันใดนั้นเส้นเลือดสีแดงก็พุ่งเข้าพันขาของพวกเขาลากร่างกระแทกกำแพงอย่างแรงจนเลือดกระอักพระเถระกัดฟันลุกขึ้นยืนทั้งที่แขนขาอ่อนแรงท่านสวดมนต์บทที่ไม่เคยเปิดเผยต่อใครมาก่อนเสียงสวดดังก้องกังวานตัดผ่านเสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะต่ำๆของชายหนุ่มราวกับพลังแสงสว่างกำลังสู้กับความมืดมิดตรงหน้าแต่ชายหนุ่มกลับหัวเราะเสียงดังยิ่งกว่าเดิมเขากางแขนออกปล่อยให้เส้นเลือดสีแดงเลื้อยขึ้นตามร่างกายจนปกคลุมไปทั้งตัวเสียงกระซิบที่เคยดังแผ่วเบาบัดนี้กลายเป็นเสียงโหยหวนของผู้คนนับพันประสานกันจงปลุกเราจงปลุกเราหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเริ่มสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวต้นโพอายุกว่าร้อยปีที่วัดโค่นครืนลงกับพื้นกิ่งก้านฉีกขาดเผยให้เห็นรากแก้วที่ใหญ่เท่าลำต้นเส้นเลือดสีแดงจากหินดำเลื้อยไปรวมกับรากโพราวกับสิ่งต้องห้ามที่ถูกฝังไว้นับศตวรรษกำลังจะตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ ChatGPT เซ เสียงแตกหักของต้นโพดังสนั่นสะเทือนพื้นดินไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านหลายคนรีบวิ่งหนีออกจากบ้านบ้างกรีดร้องบ้างล้มลงเพราะพื้นใต้เท้าโยกคล้ายแผ่นดินถล่มเด็กเล็กถูกแม่อุ้มแนบอกขณะที่เสียงโหยหวนจากใต้ดินยังดังสะท้อนก้องไม่หยุดพระเถระยืนมั่นกลางลานวัดมือสองข้างกำประคำแน่นดวงตาปิดลงพร้อมท่องบทสวดเก่าแก่ที่สืบต่อกันมาแต่โบราณเสียงสวดของท่านหนักแน่นและบริสุทธิ์จนเกิดเป็นแสงสีทองเปล่งออกมาจากร่างล้อมรอบหมู่บ้านไว้บางส่วน แต่ชายหนุ่มซึ่งถูกพลังมืดครอบงำกลับยืนหัวเราะอยู่ท่ามกลางซากต้นโพร่างกายเขาไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไปผิวหนังปริแตกเป็นร่องๆมีเส้นเลือดสีแดงเรืองแสงพุ่งออกมาเลื้อยพันแขนขาเหมือนเถาวัลย์เสียงกระซิบที่ดังรอบๆไม่ใช่แค่เสียงแต่เริ่มกลายเป็นเงาดำคล้ายคนหลายร้อยที่โผล่ขึ้นจากดินรายล้อมไปทั่วเจ้าหยุดมันไม่ได้หรอกเสียงชายหนุ่มก้องดังกว่าเดิมนี่คือพลังที่หมู่บ้านนี้เก็บซ่อนไว้ข้าจะปลุกให้มันตื่นอย่างสมบูรณ์ เงาดำเริ่มเข้าหาชาวบ้านที่ยังไม่ทันหนีทันบางคนถูกลากลงดินหายไปต่อหน้าต่อตาเหลือเพียงเสียงกรีดร้องสุดท้ายพระหนุ่มหลายรูปรีบวิ่งเข้ามาช่วยพระเถระพยายามสวดประสานเสียงแต่พลังกลับเบาบางลงราวกับถูกความมืดกลืนกินพระเถระกัดฟันแน่นก่อนเปล่งเสียงสวดดังขึ้นจนก้องไปทั่วทันใดนั้นกลีบโพทองนับพันปรากฏกลางอากาศลอยวนรอบๆลานวัดเหมือนเกราะคุ้มกันเงาดำที่พุ่งเข้ามาถูกเผาไหม้จนหายวับแต่หินสีดำกลับยิ่งส่องสว่างและสั่นสะเทือนแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับมีบางสิ่งขนาดมหึมากำลังจะทะลุออกมาจากใต้รากโพแสงทองกับแสงแดงปะทะกันกลางหมู่บ้านเสียงระเบิดดังสนั่นจนกระจกบ้านแตกกระจายเปลวไฟและฝุ่นควันคลุ้งไปทั่วผู้คนที่เหลือต้องพากันก้มหน้าหลบสายตาเพราะเพียงมองไปก็รู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นและท่ามกลางความโกลาหลนั้นเสียงหนึ่งก็ดังก้องขึ้นมาจากใต้พื้นดินเสียงที่ไม่ใช่กระซิบไม่ใช่กรีดร้องแต่เป็นเสียงคำรามของบางสิ่งที่ถูกผนึกเอาไว้นับร้อยปีกำลังตื่นขึ้นมากำปั้นกลับขยายใหญ่ขึ้นจนเต็มกล่องและเส้นเลือดสีแดงบนผิวหินก็เต้นแรงยิ่งกว่าหัวใจของคนเป็นชายหนุ่มทรุดลงกับพื้นเลือดไหลออกจากจมูกและปากเขาหัวเราะเสียงต่ำปนสะอื้น มันเลือกข้าแล้วพวกท่านไม่มีวันหยุดมันได้ ChatGPT said พื้นดินใต้ต้นโพแตกออกเป็นร่องกว้างเศษดินและหินปลิวกระจายราวกับมีแรงบางอย่างดันขึ้นมาจากข้างใต้แสงแดงส่องพุ่งขึ้นราวกับเปลวไฟและจากร่องแยกนั้นบางสิ่งก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมามันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่สูงใหญ่เกินกว่ายอดไม้ผิวกายเป็นสีดำสนิทมีเส้นเลือดแดงเรืองแสงวิ่งพาดทั่วร่างดวงตาสองข้างเปล่งประกายเหมือนไฟนรกทุกครั้งที่มันก้าวเท้าขึ้นจากดินแผ่นดินก็สั่นสะเทือนจนบ้านเรือนรอบๆถล่มลงทีละหลังชาวบ้านที่ยังเหลืออยู่ต่างกรีดร้องสุดเสียงบางคนหมดสติไปทันทีเพียงแค่สบตากับมันเงาดำจำนวนมหาศาลไหลออกมาจากร่างยักษ์ย้ายนั้นเหมือนหมอกพิษแผ่กระจายไปทั่วหมู่บ้านทำให้ต้นไม้ใบหญ้าเหี่ยวเฉาตายในพริบตาชายหนุ่มที่ถูกครอบงำยืนหัวเราะลั่นเขาก้มลงคุกเข่าเหมือนกำลังกราบไหว้สิ่งนั้นในที่สุดข้าก็ปลุกท่านขึ้นมาได้ไม่มีใครหยุดเราได้อีกต่อไปพระเถระที่ยืนอยู่กลางลานวัดแม้ร่างกายจะสั่นสะท้านแต่สายตายังคงมั่นคงไม่หวั่นไหวท่านตะโกนออกมาเสียงดังนี่คือวิญญาณอาถรรพ์ที่บรรพบุรุษผนึกไว้หากปล่อยให้มันหลุดพ้นโลกนี้จะไม่มีวันได้พบแสงสว่างอีกท่านกำประคำแน่นแล้วใช้มีดเล็กๆกรีดฝ่ามือตัวเองหยดเลือดตกลงบนพื้นพร้อมเสียงสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ทันใดนั้นแสงทองพุ่งออกจากร่างพระเถระเป็นเส้นตรงปะทะเข้ากับร่างยักษ์ย้ายมืดจนเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นร่างอสูรคำรามก้องสะเทือนฟ้าความมืดกับความสว่างปะทะกันอย่างดุเดือดชาวบ้านที่เหลืออยู่ต่างพากันก้มกราบร้องให้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองขณะที่พระเถระยังคงสวดต่อเนื่องแม้เลือดจะไหลไม่หยุดร่างกายอ่อนแรงลงทุกทีแต่แววตาก็ยังเปี่ยมด้วยศรัทธาและความมุ่งมั่น ร่างยักษ์ย้ายดำค่อยๆยกแขนขึ้นเงื้อมือยักษ์ย้ายพุ่งตรงมายังพระเถระโดยตรงลมแรงกดดันจนทุกสิ่งแทบระเบิดเป็นชิ้นๆแต่ก่อนที่ฝ่ามือมหึมาจะกระแทกลงแสงโพธิ์ทองนับพันดวงก็ส่องประกายขึ้นรอบหมู่บ้านสว่างไสวราวกับกลางวัน ChatGPT เซ เสียงแสงโพธิ์ทองแตกกระจายพุ่งขึ้นฟ้าราวกับเกล็ดแก้วสีทองนับพันกำลังโปรยปรายลงมาจากสวรรค์เงามืดที่เกาะติดบ้านเรือนและร่างชาวบ้านเริ่มแตกกระจายหายไปทีละตนราวกับถูกเผาผลาญด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์อสูรรากโพคำรามลั่นก้องสะเทือนจนพื้นดินแยกกว้างออกไปอีกพระเถระยกสองมือขึ้นเหนือศีรษะร่ายบทสวดโบราณด้วยเสียงที่ชัดถ้อยชัดคำที่สุดแม้เลือดจะยังไหลรินจากฝ่ามือแต่ร่างกายท่านกลับเปล่งแสงสว่างราวกับเป็นส่วนหนึ่งของพระโพธิ์ทองนั้นเองดวงตาของท่านเต็มไปด้วยศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวแม้เพียงเสี้ยววินาที อสูรรากโพก้าวพุ่งเข้ามาแต่ละก้าวเส้นเลือดแดงบนร่างมันสว่างวาบราวกับจะระเบิดพลังทำลายทุกสิ่งมันยกมือยักย้ายขึ้นอีกครั้งคราวนี้ตรงดิ่งใส่พระเถระโดยตรงเสียงลมพัดแรงจนเหมือนฟ้าจะถล่มแต่ก่อนที่ฝ่ามือนั้นจะถึงตัวพระเถระก็ท่องถ้อยคำสุดท้ายในบทสวดน้ำเสียงกังวานสะท้อนจนพื้นดินสั่นสะเทือนทันใดนั้นดวงโพธิ์ทองทั้งหมดรวมกันเป็นลำแสงมหาศาลพุ่งตรงเข้าใส่กลางอกของอสูร เสียงระเบิดดังสนั่นราวกับโลกแตกร่างยักษ์ย้ายกระตุกเกร็งเส้นเลือดสีแดงบนร่างแตกกระจายเป็นเสียงเสียงแสงดำที่คลุมหมู่บ้านค่อยๆมอดหายไปเงาดำนับพันที่รายล้อมส่งเสียงกรีดร้องแสบแก้วหูก่อนจะสลายเป็นฝุ่นควันปลิวไปกับสายลมชายหนุ่มที่ถูกครอบงำทรุดตัวลงกับพื้นร่างกายแห้งเหี่ยวเหมือนต้นไม้ไร้น้ำหล่อเลี้ยงเขาหายใจหอบแรงแรงดวงตาที่เคยดำสนิทกลับมาเป็นปกติแต่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าเขาพึมพำเบาๆว่าข้า ข้าไม่ได้ต้องการแบบนี้ก่อนร่างจะล้มลงแน่นิ่งพระเถระเองก็ทรุดเข่าลงแสงสว่างรอบกายค่อยๆเลือนหายดวงตาปิดลงช้าๆด้วยความเหนื่อยล้าชาวบ้านรีบเข้ามาล้อมรอบบ้างร่ำไห้บ้างก้มกราบด้วยความศรัทธาหมู่บ้านที่เคยสั่นสะเทือนกลับเข้าสู่ความเงียบสงัดแต่ซากต้นโพร้อยปียังคงยืนตายแน่นิ่งกิ่งก้านแห้งกรอบไม่มีใบเขียวเหลืออยู่แม้แต่ใบเดียวราวกับว่าความมืดที่ถูกปลดปล่อยนั้นไม่ได้สูญสิ้นไปทั้งหมดหากเพียงถูกผนึกไว้ใหม่ด้วยพลังสุดท้ายของพระเถระหลังเหตุการณ์นั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบงันไปหลายวันผู้คนแทบไม่กล้าออกจากบ้านยามค่ำคืนเด็กๆไม่กล้าแม้แต่จะวิ่งเล่นตรงลานวัดเหมือนแต่ก่อนทุกสายตาหวาดระแวงว่าความมืดนั้นอาจจะกลับมาเมื่อใดก็ได้ร่างของพระเถระถูกชาวบ้านอัญเชิญไปบำเพ็ญกุศลด้วยความเคารพสูงสุดทุกคนร่ำไห้เพราะรู้ดีว่าหากไม่ได้ท่านสละชีวิตพลังมืดคงจะกลืนกินทั้งหมู่บ้านไปแล้วคืนที่ทำพิธีศพดวงไฟจากเทียนนับร้อยเล่มส่องสว่างไปทั่วแต่ลมแรงก็พัดให้เปลวไฟโยกสั่นราวกับมีใครมาเดินวงเวียนรอบงานอยู่ตลอดเวลาชายหนุ่มผู้ปลุกสิ่งต้องห้ามถูกฝังไว้ที่ชายป่าอย่างเงียบๆไม่มีใครกล้าจัดพิธีใหญ่ให้เพราะกลัวว่าดวงวิญญาณเขายังเชื่อมโยงกับหินดำต้องสาปนั้นบางคนลือว่าก่อนฝังเขาลืมตาขึ้นมาครั้งสุดท้ายแล้วพูดว่ามันยังไม่จบก่อนสิ้นใจลง ซากต้นโพร้อยปีที่แห้งตายถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีใครกล้าโค่นทิ้งแม้จะเหลือเพียงกิ่งไม้แห้งๆแต่ทุกคืนวันเพ็ญชาวบ้านที่ผ่านไปมามักเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามสายลมบ้างบอกว่าเห็นเงาคนยืนพิงรากไม้ที่ตายแล้วบ้างได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆเหมือนวิญญาณนับร้อยยังติดอยู่ตรงนั้นหลายปีผ่านไปหมู่บ้านเริ่มรกร้างผู้คนอพยพออกไปทีละครอบครัวเพราะไม่อาจทนความหวาดกลัวที่กัดกินทุกคืนวันได้จนในที่สุดหมู่บ้านที่เคยครึกครื้นก็เหลือเพียงบ้านร้างเงียบงันมีเพียงลมพัดกับเสียงกิ่งไม้หักดังกรอบกรอบ ว่ากันว่าหากใครหลงทางเข้ามาในหมู่บ้านร้างแห่งนี้ตอนกลางคืนจะเห็นเงาต้นโพใหญ่ตั้งตระหง่านทั้งที่ในตอนกลางวันมันแห้งตายไปนานแล้วและถ้าใครเผลอเดินเข้าไปใกล้รากไม้จะได้ยินเสียงกระซิบที่ชัดเจนยิ่งกว่าใครทั้งหมดเสียงที่เตือนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง กาลเวลาผ่านไปหลายสิบปีหมู่บ้านที่รกร้างกลายเป็นเพียงชื่อที่เลือนหายจากแผนที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงอีกต่อไปเหลือเพียงซากบ้านไม้ผุพังที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุมและต้นโพยักษ์ที่ยืนตายเงียบงันอยู่กลางลานร้างทว่าความลึกลับของมันกลับไม่เคยจางหายนักเดินทางบางคนที่พลัดหลงเข้ามามักเล่าว่าเห็นเงาคนแต่งชุดขาวนั่งใต้ต้นโพยกมือพนมเหมือนกำลังสวดภาวนาแต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ร่างนั้นกลับหายวับไปกับสายลมบางรายที่บังอาจปีนขึ้นไปบนรากไม้ใหญ่ต่างเจ็บป่วยล้มตายโดยหาสาเหตุไม่ได้เหมือนคำสาปยังคงปกป้องความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ดินในเวลาต่อมามีพระธุดงค์กลุ่มหนึ่งผ่านมาและตัดสินใจปักกลดพักแรมที่ลานวัดเก่าในหมู่บ้านร้างพอตกดึกเสียงกลองเพลและระฆังดังขึ้นเองจากวัดที่พังไปแล้วพระรูปหนึ่งเล่าว่าเห็นพระเถระผู้เคยผนึกอสูรยืนอยู่ข้างศาลาเก่าสายตาท่านเต็มไปด้วยความเศร้าและความห่วงใยก่อนจะชี้ไปที่รากโพแล้วหายไปในความมืดเช้าขึ้นมาพระธุดงค์ลองขุดดินตรงรากโพพบหินดำต้องสาปถูกผนึกไว้แน่นหนาด้วยยันเก่าแต่ยันนั้นเริ่มซีดจางแทบมองไม่เห็นพวกท่านรีบปิดหลุมแล้วสวดมนต์แผ่เมตตาก่อนตัดสินใจไม่แตะต้องสิ่งนั้นอีกและออกเดินทางต่อไปโดยไม่หันกลับมานับแต่นั้นมาเรื่องเล่าของใต้รากโพร้อยปีถูกเล่าขานกันปากต่อปากชาวบ้านในถิ่นใกล้เคียงต่างเตือนลูกหลานว่าอย่าเข้าใกล้หมู่บ้านร้างเด็ดขาดโดยเฉพาะคืนวันเพ็ญเพราะเป็นเวลาที่เงามืดจะพยายามเล็ดลอดออกมาหาอิสระอีกครั้งทุกค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงหากใครผ่านป่านั้นจะได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นมาจากใต้ดินเสียงเดียวกับที่ครั้งหนึ่งเคยเตือนมนุษย์เมื่อหลายสิบปีก่อน ChatGPT เซหลายสิบปีให้หลังโลกเริ่มเปลี่ยนแปลงเมืองขยายตัวถนนตัดผ่านป่าใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยปิดซ่อนหมู่บ้านร้างเอาไว้ไม่ช้าพื้นที่ต้องห้ามก็กลายเป็นเป้าหมายของนักลงทุนที่หวังจะสร้างรีสอร์ทและสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเมื่อเครื่องจักรหนักเคลื่อนตัวเข้าใกล้ซากต้นโพรากไม้ที่ตายไปนานกลับส่งเสียงครืดครืดเหมือนมีชีวิตอีกครั้งดินใต้พื้นสั่นสะเทือนจนชาวบ้านที่ทำงานอยู่ต่างวิ่งหนีด้วยความตกใจคนขับรถแบ็คโฮถึงกับช็อกเมื่อเห็นรอยร้าวบนพื้นดินเปล่งแสงสีแดงสว่างวาบออกมา ข่าวการค้นพบนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วนักข่าวและนักวิจัยแห่กันมาพิสูจน์แต่ยิ่งมีคนเหยียบย่างเข้าไปในเขตหมู่บ้านร้างเหตุการณ์ประหลาดก็ยิ่งเกิดขึ้นมากขึ้นบางคนหายตัวไปเฉยๆบางคนกลับออกมาพร้อมรอยแผลเป็นรูปยันบนแขนขาทั้งที่ไม่เคยถูกของมีคมบาดเลยแม้แต่น้อย คืนหนึ่งขณะทีมถ่ายทำสารคดีตั้งกล้องไว้ใกล้ต้นโพร้อยปีฟ้าก็ผ่าลงมาเป็นครั้งที่เก้าเสียงดังสนั่นจนกล้องสั่นสะเทือนภาพที่บันทึกไว้คือรากโพแตกออกเป็นโพรงกว้างแสงสีแดงสดพุ่งขึ้นฟ้าเสียงกรีดร้องนับร้อยดังขึ้นพร้อมกันราวกับวิญญาณถูกปลดปล่อย ในคลิปวิดีโอนั้นเงาดำมหาศาลพุ่งพลูออกมาจากใต้รากไม้ก่อร่างเป็นรูปร่างคล้ายคนยักษ์ย้ายแต่ไม่มีใบหน้ามันกวาดตามองรอบๆก่อนที่ไฟในกล้องทั้งหมดจะดับลงทันทีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีใครพบทีมถ่ายทำอีกเลยแต่คลิปวิดีโอบางส่วนกลับถูกอัปโหลดขึ้นอินเทอร์เน็ตโดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเสียงสุดท้ายในคลิปยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำของผู้ที่เผลอกดเปิดฟัง ตั้งแต่คืนที่ฟ้าผ่าครั้งที่เก้าไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงหมู่บ้านร้างนั้นอีกแต่เรื่องราวกลับแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วคลิปวิดีโอที่ถูกอัปโหลดถูกแชร์ซ้ำหลายล้านครั้งบางคนคิดว่าเป็นเพียงการจัดฉากแต่ผู้ที่เคยผ่านป่าใกล้ๆต่างยืนยันเสียงเดียวกันว่ามันมีบางอย่างอยู่จริงไม่นานนักกลุ่มคนลึกลับซึ่งอ้างตัวว่าเป็นนักพรตโบราณจากแดนไกลก็เดินทางมาถึงประเทศไทยพวกเขาประกาศว่าหากไม่ปิดผนึกเงาที่หลุดออกมาให้ทันเวลาโลกทั้งใบจะถูกกลืนกินด้วยความมืดทว่าการปิดผนึกครั้งนี้ไม่อาจทำได้เหมือนเดิมอีกเพราะผนึกดั้งเดิมถูกทำลายจนสิ้นคืนพระจันทร์สีเลือดป่าใหญ่ที่เงียบงันกลับเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่ตายไปนานแล้วแสงแดงฉายขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นเส้นยาวเหมือนประภาคารแห่งความตายภาพนั้นถูกถ่ายทอดสดโดยผู้บังเอิญบันทึกได้และทันใดนั้นทั่วทั้งโลกก็ได้ยินเสียงกระซิบเดียวกันในหูพวกเจ้าปลุกข้าแล้วจงสละเงาของตนแทนคนที่ดูการถ่ายทอดสดบางส่วนล้มลงทันทีร่างกายแข็งทื่อดวงตากลายเป็นสีดำสนิทเหมือนถูกช่วงชิงวิญญาณบางคนหายตัวไปจากบ้านทั้งที่ญาติยังนั่งอยู่ข้างๆเหลือไว้เพียงรอยเงาดำไม่ติดบนพื้นรัฐบาลประกาศพื้นที่ต้องห้ามห้ามผู้ใดเข้าใกล้รัศมีสิบกิโลเมตรจากหมู่บ้านร้างแต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งมีคนลักลอบเข้าไปเพราะความอยากรู้อยากอยากเห็นและไม่เคยมีใครได้กลับออกมาตำนานใต้รากโพร้อยปีจึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าขานของชาวบ้านอีกต่อไปหากแต่กลายเป็นเงามืดที่เชื่อมโยงกับผู้คนทั้งโลกใครก็ตามที่เคยได้ยินเสียงกระซิบในหูไม่ช้าก็เร็วจะต้องถูกทวงเงากลับคืนและทุกครั้งที่มีเสียงฟ้าผ่าเหนือป่านั้นผู้คนทั้งหลายจะได้ยินเสียงเดียวกันดังแผ่วมาในความมืดคืนที่ฟ้าผ่าลงครั้งที่เก้าโลกทั้งใบเหมือนสถานไหวไปพร้อมกับหมู่บ้านร้างแห่งนั้นแสงสีแดงพวยพุ่งพุ่งขึ้นท้องฟ้ากรีดแบ่งเมฆดำออกเป็นสองซีกเงาดำหมาแผ่ขยายตัวเองออกมาจากใต้รากโพร้อยปีมันไม่มีใบหน้าไม่มีรูปร่างแน่ชัดแต่กลับน่ากลัวกว่าปีศาจใดๆเพราะมันคือบาปที่รวมกันมานับร้อยปีเสียงกรีดร้องนับพันดังระงมออกมาจากมันเหมือนเสียงคนตายที่ไม่เคยได้รับการอโหสิกรรมทุกโศกความโลภความโกรธและความหลงสะท้อนออกมาเป็นเสียงเดียวกันที่แทงทะลุหัวใจของผู้ได้ยินเจ้าทั้งหลายปลุกข้าเอง เสียงนั้นดังไปทั่วโลกไม่ใช่แค่ในป่าทุกคนได้ยินพร้อมกันในค่ำคืนนั้นไม่ว่าจะอยู่ในเมืองใหญ่หรือต่างประเทศบางคนถึงกับล้มทั้งยืนดวงตากลายเป็นสีดำสนิทบางคนสลบไปโดยไม่มีวันฟื้นและบางคนก็หายตัวไปเหลือไว้เพียงเงาดำไม่ติดบนพื้นผิวราวกับถูกไฟสวรรค์ลงทัณฑ์ รัฐบาลทั่วโลกพยายามสืบหาต้นตอบ้างส่งกองทัพเข้าปิดพื้นที่บ้างทดสอบใช้อาวุธหนักโจมตีหมู่บ้านร้างแต่ทุกอย่างไร้ผลระเบิดนิวเคลียร์จำลองถูกทิ้งลงกลางป่าแต่เพียงชั่วอึดใจเปลวเพลิงกลับถูกเงาดูดกลืนไปหมดเหมือนไม่เคยมีการระเบิดเกิดขึ้น นักพรตโบราณจากแดนไกลที่เคยเตือนว่าผนึกใกล้แตกต่างรวมตัวกันเพื่อประกอบพิธีครั้งสุดท้ายพวกเขาสวดมนต์ทั้งคืนใต้จันทร์สีเลือดแต่อีกเพียงชั่วขณะเงาดำนั้นก็เลื้อยเข้ามาในพิธีพรตทุกคนล้มลงพร้อมเสียงกระซิบแผ่วๆพวกเจ้าไม่อาจผนึกข้าได้อีกแล้ว จากวันนั้นโลกทั้งใบเปลี่ยนไปพื้นที่ป่าใกล้หมู่บ้านร้างกลายเป็นเขตเงามืดที่ขยายตัวออกไปทุกวันมันกลืนกินต้นไม้บ้านเมืองและแม้แต่ผู้คนโดยไม่เหลือร่องรอยนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าหลุมเงาส่วนชาวบ้านยังคงเรียกมันตามตำนานว่าคำสาปใต้รากโพผู้คนที่ยังรอดต่างอพยพหนีห่างออกไปเรื่อยๆทุกเมืองกลายเป็นที่หลบภัยมีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นทุกค่ำคืนราวกับเป็นปราการสุดท้ายที่มนุษย์มีเหลืออยู่แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเสียงสวดนั้นช่วยอะไรได้จริงหรือไม่เพราะทุกครั้งที่ฟ้าผ่าเงามืดก็ยิ่งเข้มข้นขึ้น คืนหนึ่งเด็กน้อยคนหนึ่งถามผู้เฒ่าที่เล่าเรื่องนี้ว่าถ้าสิ่งนั้นคือบาปของมนุษย์แล้วเราจะสู้มันได้ยังไง ผู้เฒ่าเพียงยิ้มเศร้าๆแล้วตอบว่าเราไม่อาจสู้ได้เราทำได้เพียงยอมรับและไม่ให้มันครอบงำอีกแต่คนรุ่นก่อนๆสะสมบาปไว้มากเกินไปแล้วเจ้าจึงต้องแบกรับเงานั้นไปตลอดกาลแสงสุดท้ายของความหวังดับลงเมื่อหลุมเงาขยายใหญ่จนกลืนแผนที่ไปกว่าครึ่งโลกไม่มีทวีปไหนปลอดภัยอีกต่อไปเมืองใหญ่ที่รุ่งเรืองที่สุดเงียบงันราวกับไม่เคยมีมนุษย์อาศัยอยู่เงาดำครอบคลุมท้องฟ้าแสงอาทิตย์ไม่อาจส่องถึงผืนดินและในคืนสุดท้ายที่ผู้คนยังเหลืออยู่เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้งเงามืดที่ครอบคลุมทั้งโลกพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นห้ามแตะห้ามปลุกแต่ตอนนี้พวกเจ้าปลุกแล้วและเงาจะอยู่กับพวกเจ้าตลอดไปไม่มีเสียงใดตอบกลับมีเพียงความเงียบและความมืดที่กลืนกินทุกสิ่งโลกที่เคยสว่างไสวกลายเป็นเพียงเงาไร้จันทร์และไร้ตะวันตำนานใต้รากโพร้อยปีจบลงตรงนั้นไม่ใช่เพราะมันถูกปิดผนึกหากแต่เพราะทุกคนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเงาไปแล้ว